ทีละสองเหรอคะ เก่งมากนี่
นอกนั้นก็ยังมี
อันนี้ทำจากอะไรคะเนี่ย
นะครับ
ก้านจาก
เมี่ยงคำนะครับ มีทองม้วนสดทองม้วนกรอบมีต้นอ่อนทานตะวัน มีข้าวสาลีนะครับ
ข้างหน้าสอง
นะเกลหนึบ
ข้างหลังสอง
มารุมก็ยังมีนะฮะราคาไม่แพง
ไปหนึ่งป้า
แล้วก็จากสารจากป้าบุงนะฮะ
นานไหมกว่าจะเสร็จ หน้าสองแล้วพอมันหมดแล้วทำไง
เชิญนะครับ
มีต่อด้วยอ๋อแล้วก็มาติดตรงนี้โอ้ยงานละเอียดนะนี่
ใกล้หมดแล้ว
นะทำต่อ อันนี้อะไรคะ
สองหยิบสอง
อ๋อหยิบสองไปไหนอะ
หลัง
ข้างหลัง
ไม่
นี่สิสอง
อันเดียว
อันเดียว
มะม่วงขายตึกก็ยังมีอยู่นะครับ
อย่าหักเลยอย่าหัก
เอามาแน่คนถ่ายรูปเหรอ อ๋อ
อย่าหักเลย
ว่าหน้าสองห้ามหักอ่ะ
กลับมันธรรมชาติธรรมชาติเลย
เชิญนะครับเชิญนะครับ
งามไหม
สวยค่ะ ต้องใจเย็นๆนะเนี่ย ข้างหลังสอง แล้วก็ข้างหน้าสอง แล้วก็ตรงนี้แล้วคุณป้าล็อกยังไงคะเนี่ย
รถสองแถวรถสองแถวครับ
เยี่ยม
ตลาดนะฮะ
แป๊บเดียว
ทำมือทำมือ
ทำมือเนี่ย แล้วตอนเสร็จมันจะหน้าตาเป็นไงคะป้า
เงินเนี่ยเสร็จแล้ว
หน้าตาเหมือนยายหน้าตาเหมือนยาย
หน้าตาเหมือนยาย อ๋อ สวยมาก
อันนี้ลายสองลายนะ
เขาใส่อะไรคะ
ใส่พวกหม้อข้าวหม้ออะไรที่ว่าโชว์อะไรสวยๆอ่ะใส่ไว้ข้างใน
อันนี้ใช้กี่คนทำคุณยาย
คนเดียวค่ะ
คุณยายคนเดียวเหรอ กี่วันเสร็จ
3 วัน
3 วันเสร็จนี่อุดหนุนแล้วค่ะ อันนี้400 บาทนะคะ เอาไปใส่อะไรได้บ้างคะคุณยาย
ใส่ พวก ใส่ข้าวใส่อะไรได้แต่เป็นถ้วยถ้วยถ้วย
แบบเป็นเหมือนถาดใหญ่ๆขันโตกก็ได้
นี่เป็นชุดขันโตก
นี่ใส่ผลไม้ก็ได้ ขอบคุณนะคะคุณยายเอาไปอุดหนุนหนึ่งอันขอบคุณค่ะ